วันนี้ค่ะ แพรวพามาดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดขนละกันช่างแหม่มคะ
ว่าไงคะ
ดุดุๆอย่างนี้ตัดได้ไหมคะเนี่ย
ลองดูนะคะ
หน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ
น่ากลัวเหรอลูก
ตอนนี้ปุ๊บมาเป็นปอมปั๊บ
พอเรามาอยู่ทองหล่อปุ๊บโอ้แม่เจ้า
เต็มไปหมดหลายสายพันธุ์
ปอม 80%ตายแล้วฉันตัดปอมไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบไปเรียนเพิ่มเติมอีกที่หนึ่ง
เอาล่ะที่ต่อไปนะคะที่จะพาไปเที่ยวค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีสินค้านะคะ ของสุนัขค่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ เพียบเลย 6,000 กว่าสินค้า
วันนี้น้องเจิดมาทำอะไรคะ
เอ่อวันนี้อยากจะพาน้องมาตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะเพิ่งรับน้องมาเลี้ยง
การตรวจสุขภาพเบื้องต้นก็คือจะเป็นการคลำต่อมน้ำเหลืองเพื่อที่ดูว่ามีการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยต่อมน้ำเหลืองก็จะโตขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะแบบวิ่งค่อยๆปรับเพิ่ม